พี่จะทำอะไรอีกฮะ
ตะลึงจ้อง
มีอะไร
มองดูเจ้า พระไทยร้อนเผาเมื่อผ่าน พระอยากเห็นหน้า นางนั้น ช่างถูกใจฉันเชิดชาย เสมือนบุพเพ นำพา ให้พบ การดาคนดี
ใคร
ใจเริ่มประจักษ์ เมื่อรักมาจี เมื่อพบคนดี อยากได้ อยากมอบตำแหน่งของราณี ให้กับเทพีบ้านไพร
สงสัยอะไรฝ่าบาท
เมื่อสักครู่นี้
ฝ่าบาท
เจ้าทั้งสามคนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมเดินผ่านหน้าเราไป
ผู้หญิงก็มองไม่เห็น
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่พี่ค่ะ
เจ้าเห็นใช่ไหม
เห็นหลังไวๆก้าหม่อมฉันพอจะจำได้พี่ค่ะ
แค่ฉันเห็นหน้า
ใครท่านรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักจะรู้จักได้ไง
เพียงแค่นิด ข้าก็นึกรักผู้หญิงคนนั้น ถูกชะตาข้าเหลือเกินเอาอย่างนี้แล้วกัน
พระองค์ไม่ได้เป็นไข้นะพี่ค่ะ
ท่านพญาขวางโลก
พี่ค่ะ
เราอยากจะไหว้วานท่านหน่อย ท่านจงออกติดตามหาผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าเขาไม่มีครอบครัว พาตัวขึ้นเฝ้าเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขามีครอบครัวแล้ว อย่าพาเข้ามาเป็นเด็ดขาดห้ามบังคับ ขู่เข็นเขาไปเด็ดขาด ถ้าหากว่าเจ้าเจอผู้หญิงคนที่ฉันบอก พามาพบได้ เรามีรางวัลให้ทองใหญ่เท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟง
โอ
ความหวังของเราอยู่ที่ท่าน
้
ทำได้หรือเปล่าฝางโลก
แล้วนะ อย่าลืม
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
ถ้าทำได้
อะไร
ทองเท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟง แดงเท่าลูกได้
สบายมากเว้ย
เดี๋ยวจะจัดการให้
ดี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 เตรียมไว้เลยเดี๋ยวข้าจะไปหาเอง เออ
<laughs>
มาถึงซึ่งยาง กลางป่าใหญ่ ที่หากินถิ่นเลี้ยงกาย ไม้มุ่งมา วันนี้ชะไหน ใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลย เป็นห่วงแต่เมียและลูก ใจคอไม่ดี ห่วงเมียเอ้ยเมียพี่ เอ้ยหรือดีอาดู โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เดินบุก คด เคี้ยว ในป่าเปี่ยว เสียว จนละอุเกิดพยมลม พายุ ทะลุไม้แหลกต้นยางหักยับมาทับตะแบกไม้เต็งต้นแตกล้าวแหลกเป็นลายวิหกตกใต้กระต่ายตื่นเต้นสังหรณ์และเห็นโดดเพ่นเต้นพลอยนับร้อยแหลกลานแววเสียงชะนีลองทีลองห่างลองควรลองคางลองคางลำคาญเสียงชะนีละลัวมันเรียกผัว ลำพันเสียงยาวเสียงสั่นเสียงสั่นเล่ไลหรือจะเป็นลายลางผมเดินทางขยับ จะแย่จะยับ ทั้งกลับและไปเดินทางลัดทุ่งเดินมุ่งหลายไม่เดินทางเสี่ยงทายจะตายก็ตามจะรีบตัดไม้นะเป็นห่วงเมีย ใจ ละเหียง เสียจนช้ำเป็นห่วงลูกเมีย ไม่ให้เสีย มืดค่ำ จะรีบทำ เมื่อได้เวลา ตัดไม้ที่แห้งตาย ตัวข้าไม่ชาใหญ่ เออ ใจห่วงเมีย โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย โอ๊ย นี่มันอะไร นี่มันอะไร เลือดหลั่งลางลาย ใจร้าว ห่วงเหลี่ยมและลูก ไร้สุขเริ่มเศร้า จะเสียเมียสาวสูญสิ้น จะอุปมา อุปไมย แม่คุณเมียขายเม็ดข้าว ข้าวหอมพันดี ยังไม่ได้สีได้สาว กลัวแม่คุณเกิดข่าว ลาคิน จะเปรียบเมียเป็น เช่นข้าวเปลือก กลัวไอ้ไก่หัวเกือกลักกิน ทำงานไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่าเป็นห่วงเมียและลูกเหลือเกิน ทำงานต่อผมตายแน่เลยโอ๊ย เลี้ยม เลี้ยม
โอ้อย่าร้องนะลูกนะ เออ นึกขึ้นได้แล้ว ฝันมันอยากกินแกงเลียงเลียม เลียมเอ้ย
จ้าจ้าจ้าพี่ฝนจ้า
มาหาเจ๊หน่อยสิ เจ๊ลืมไป เพราะฝันเขาสั่งเอาไว้อะอยากกินแกงเลียง
เหรอจ้า
เดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บตำลึงข้างบ้าน เองอุ้มลูกไว้นะ
ได้สิจ้า
เออ เดี๋ยวเจ๊มา เออ ดูลูกไว้ก่อน
นอนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อก็จะกลับมาแล้ว นอนซะนะลูกนะ เอ๊ะวันนี้ไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร ร้องกระจองงอแงผิดปกติยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้น อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
นอนนะลูกนะ
เดินทางมาก็ต้องฮะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
นอนนะลูกนะ
นี่ เธอจ๋าขอดูนะ
อุ้ย
ทอง
ไม่ใช่ทองจ้ะชื่อเรียมจ้ะ
ฉันอุทิศไม่ใช่เฉย
อุทานจ้ะ
<laughs> ฉันล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เดี๋ยว ทีแรก ฉันกำลังหิวน้ำเลย พอเจอเธอ หายเป็นปลิดทิ้งไปเลย
กำลังหิวน้ำเลยจ้ะถ้าทางจะเป็นคนหลงทางมาเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรียมจะไปเอาน้ำให้นะ
เดี๋ยวไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วก็ฉันบอกอยู่ ฉันหายหิวไปแล้ว แต่ฉันจะมีเรื่องคุยกับเธอสักนิดนึง ถ้าพูดไปแล้ว ดูบ้าน ดูจากการแต่งตัวแล้วเงินทองคงจะไม่ค่อยมีใช่ไหม
เราก็อยู่กันตามอัตภาพ มีมากก็กินมากมีน้อยก็กินน้อยละจ้ะ
<laughs> เอางี้ไหมล่ะ ฉันเป็นคนในเมือง ฉันอยาก จะเอาเงินเอาทองมาให้เธอสักก้อนหนึ่ง เธอจะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะท่านชื่ออะไรกัน
ฉันเนี่ยเหรอขวางโลกจ้ะพญาขวางโลก
ท่านขวางโลก
<laughs> จ้ะ
เรียมก็ไม่เข้าใจว่าเราสองคนไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนจู่ๆท่านก็หวังดีจะนำเงินทองมาให้กับเรียมท่านมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โทษทีนะเอ้ยโทษทีนะเลียม คือว่า พูดก็พูดเถอะเมื่อ สายๆเนี่ยเลียมได้ไปตักน้ำรู้สึกว่าจะชายป่าหรือยังไงอ่ะใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไอ้คนเดียวกันเลย
เรียมนี่เองที่ไปตักน้ำ
เผอิญว่า พระองค์ท่านสิริชัย ท่านกำลังประทับอยู่เขาเห็นเลียมเดินผ่านเลียมหน้าตาสะสวย พระองค์อยากจะได้เลียม ไปเป็นคู่แต่เดี๋ยวก่อน นี่ คงจะเป็นหลานสินะ
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่หลานก็แสดงว่ารับเลี้ยงเด็กด้วย
ก็ไม่ใช่อีกละจ้ะ
อ้าว แล้วเป็นอะไรล่ะ
เด็กสองคนนี้เขาคือลูกของเรียมจ้ะ
ฮะ ลูกเลี้ยงเหรอ แฝดเหรอ
ใช่จ้ะ
ตายแล้วเดี๋ยวนะตายแล้ว แย่สิทีนี้ พระองค์ท่านได้บอกเอาไว้ ว่าถ้าเกิดมีลูกมีผัว ห้ามนำขึ้นเฝ้า จะได้ทองได้ยังไงวะ ไม่ได้การแล้ว ต้องเอาตามแผนการเราจะดีกว่า เลียม ถ้าพูด ไปแล้วนะ ถ้าเลียมอยากจะได้เงินได้ทองนะเลียมนะ เลียมเอาลูกเนี่ยไว้ที่บ้าน ให้ผัวหรือให้ใครเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้ เลียมไปกับพี่ ไปแต่งงานอะไรให้เรียบร้อย แล้วพอเสร็จเรื่องแล้วเลียมก็ค่อยกลับมาหาผัวหาลูกกันแล้วกัน เอางี้ไหม
ท่านพญาขวางโลก
จะได้สบาย
จะว่าไปแล้ว ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาของเรียมยิ่งนัก ที่พระองค์ท่านสิริชัยพึงพอใจในตัวเรียม
เข้าใจแบบนี้ก็ดีอะสิ
แล้วก็อยากได้เรียมเป็นคู่แต่งงาน ความสุขสบายทั้งหลาย รออยู่ในภายภาคหน้า แต่สิ่งที่ท่านยื่นข้อเสนอมา
ทำไมล่ะเลียม
เห็นที่เรียมจะรับไว้ไม่ได้ เพราะถึงแม้เรียมจะจน แต่เรียมก็มีความสุข พอใจในสิ่งที่เรียมมี เรียมมีลูก เรียมมีพี่ขวัญเพียงเท่านี้เรียมก็ไม่ต้องการอะไรแล้วท่านกลับไปซะเถิด
เหลี่ยม จะพี่กลับยังไงพี่พูดกับเลียมดีๆเงินทองก็มีรออยู่ตรงหน้าเลียมเลียมยังไม่คว้าแล้วโอกาสเมื่อไรละเลียมจะไปหยิบมัน เอาไม่เป็นไร พี่เสนอเรียมไม่สนองพี่ก็ไม่ว่างั้นพี่ไปก่อนนะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวว่างๆพี่จะมาเที่ยวหาใหม่
ขอบใจนะจ๊ะ
พี่ไปแล้ว
โชคดีนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ลืมไปเลย พี่ ไม่ค่อยจะได้ทำบุญทำทาน เห็นเด็กสองคนเนี้ย เป็นแฝดใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
เด็กสองคนเป็นแฝด พี่ก็อยากจะ รับขวัญหลานสักหน่อยพี่มีเงินมาไม่มากพี่ขออุ้มสักนิดนึงไม่ได้เหรอ
ท่านขวางโลกวันนี้ลูกของเลียมเหมือนจะไม่ค่อยสบายแล้วก็งอแงมากๆเลยท่านอย่าอุ้มลูกเลียมเลยนะจ๊ะ
เหลี่ยม ทำไมพี่เป็นทหาร ทหารหรือจะรังแก คนชนบทได้พี่ไม่รังแกเจ้าเป็นแน่
แต่ว่าลูกเลียมกำลัง
ไม่เอานะพี่ขออุ้มแป๊บเดียวรับรองว่าอุ้มแป๊บเดียวพี่กลับเลยรับขวัญเรียบร้อยนะ
ถ้าอย่างนั้น
เอานะเหลี่ยมนะ
เลียมจะให้อุ้มลูกแต่ท่านขวางโลกต้องรีบคืนลูกให้เรียมนะจ๊ะ
เอานะเอานะเดี๋ยวโอ้
ค่อยๆนะจ๊ะ
ค่อยๆค่อยๆมือฉันเป็นทหารนะอาจจะมือหนักไปหน่อย อุ้ยแฝดด้วย
ลูกเรียมร้องใหญ่แล้วขอลูกคืน
เดี๋ยวสิโอ้ยมีปานด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มันหน้าตาน่ารักเหลี่ยมถ้าพูดไปแล้วนะเหลี่ยมนะ พี่ว่าเหลี่ยมนั่นน่ะ ไปเป็นเมียเจ้าดีกว่าจะได้เงินได้ทองมาเลี้ยงลูกเอาไหม
ท่านขวางโลก เรียมเข้าใจว่าเรียมพูดกับท่านไปหมดแล้ว
เหลี่ยม
ว่าเรียมไม่ต้องการเอาลูกของเรียมคืนมา
เดี๋ยวก่อน พี่อยากจะให้เหลี่ยมไปด้วย แล้วถ้าเกิดเหลี่ยมไม่ไป พี่ฆ่าลูกเหลี่ยมขึ้นมาเหลี่ยมจะไปหรือไม่
ท่านอย่ามาล้อเล่น เรียมบอกแล้วว่าเรียมไม่ไป
จะไปหรือไม่ไป
เอาลูกของเรียมคืนมาเดี๋ยวนี้
จะไปหรือไม่ไปถ้าไม่ไปฆ่า
ฉันไม่ไปไม่ไป ยอมแล้วยอมแล้วเรียมไปแล้วเรียมไปแล้วลูกแม่เรียมลูก
ไป ไป
เลียม เลียม ตายหลานป้าโอ้โห โอ้โหลูกอย่าร้องอย่าร้องลูกเลียม
เหลี่ยม
เลียม ฝัน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
พี่ฝน เดี๋ยวพี่ฝนเดี๋ยวโอ้ย ฉัน วันนี้ไม่รู้เป็นยังไง
เป็นอะไรล่ะเนี่ยขาเป็นอะไร
ก็เนี่ยมีดอิโต้เนี่ยมันแฉลบมาโดนขาฉันมันเหมือนลางร้ายสาธุลางร้ายขอให้กลายเป็นดีด้วยเถิด เหลี่ยมไปไหนแล้วพี่
ตอนเนี้ย
เหลี่ยมทำกับข้าวเหรอ
ไม่ได้ทำหรอกน้อง
ทำไม
พี่เห็นเรียนมาผู้ชายแต่งตัวเหมือนทหารนะน้องนะมันพาเรียนไปนะ
พี่ฝน พาเหลี่ยมไป
ดูเพียงทิ้งลูกไว้เนี่ย
เหลี่ยมไปแล้วไปตามเหลี่ยมไปตามเหลี่ยมแล้ว
นะ
เหลี่ยม
เสียนมณีน้องพี่ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ถวายบังคมพระเสด็จพี่
ทำไมไม่หันหน้ามาคุยกับพี่ล่ะ
คือเก้าหม่อมฉันไม่ค่อยสบายพระเจ้าค่ะ
พี่ขอดูหน้าหน่อยสิ
คือคะ
ฮะ
โอ้โห
นี่หน้าจะไปโดนอะไรมาเนี่ย
พระพัก รอหิตจังเลยพี่ค่ะ
พูดเลย
เสียนมณี
อยู่เฉยๆเลย
คือ
ใครทำหน้าเจ้าเป็นแบบนี้
เดชะพระ คือเก้าหม่อมฉันน่ะระหว่างที่เราออกประพาสป่า ที่โจรเข้าต่อสู้กับพวกเราเก้าหม่อมฉันก็ได้ติดตามพวกมหาโจรแต่ว่าโจรน่ะโดดลงไปในน้ำไปอ่ะ พอมหาโจรกระโดดลงไปในน้ำเก้าหม่อมฉันก็เลยโดดน้ำตามมหาโจรลงไปน้ำก็เลยตำหน้าแหกเลยพี่
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ
ที่ไหน
มีที่ไหนแล้วพระองค์
เจ้าค่อยๆพูดค่อยๆจา จะมีน้ำที่ไหนเล่าทำหน้าคนแตกได้
เดชะพะยะค่ะ ที่จริงแล้วพอโดดน้ำลงไปตุ้ม ตอมอยู่ใต้น้ำ
โอ
ตอม้เลยตำหน้าแหกเลยพะยะ
หมายตอระย
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ ราชบุตรเสนมณีไอตอที่มันตามหน้าพระองค์เนี่ยอันขนาดไหนพระเจ้าค่ะ
ก็อันประมาณเอ้ย
เท่านี้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะพระองค์
พูดอะไรเนี่ยเจ้าแสนดี
อ๋อเปล่าพระเจ้าค่ะ
ตอมันอยู่ใต้น้ำเราจะมีเวลาไปนั่งวัดมันเหรอ
เอาละเอาละพี่ว่า เจ้าไป
มาเนี่ย
รักษาตัวก่อนจะดีไหม
หยุด บอกให้หยุดไง
ปล่อยฉันด้วยเถอะ ป่านนี้ลูกเรียกคงร้องแล้ว ได้โปรดจะปล่อยเรียม
ฉันบอกให้หยุดไง อย่าเสียงดัง เจ้ารู้ไหม ว่าครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าข้าเอง ไปทูล และเจ้าบอกว่ามีผัว มีลูก จะกลับไปที่บ้านมึง จะฆ่าผัวฆ่าลูกให้ตาย
เรียบร้อยแล้ว
รู้หรือไม่
อย่าทำอะไรลูกผัวเรียบเลยเรียบยอมทุกอย่างแล้ว
งั้นเวลาข้าสั่งอะไร ต้องทำ น้ำนม หรือว่าน้ำตา ห้ามให้ไหลเป็นเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ ถามว่าเข้าใจหรือไม่
เข้าใจแล้วจ้ะ
เดินตามมา
พี่รอการกลับมาของพญาขวางโรค
ำความหวังเดียวพี่
ไม่นาน
เฮ้ย
จะมา
ไปด้วย
มาพอดีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
สวัสดี ขอโทษขอโทษเกร้อยเรื่องแหม นั่งยังลำบากครับพี่
ไม่รู้ว่าจะเจอตัวผู้หญิงคนที่พี่ใฝ่ฝันหรือเปล่า
พระไทยเย็นๆไว้ก่อนไว้ยัง
ขอเดชะพระองค์ท่าน สตรีที่พระองค์ท่าน ให้เก้าหม่อมฉันนั้นออกตามหา บัดเดี๋ยวนี้นำมาขึ้นเฝ้าแล้วนามว่าเรียมอยู่ทางพระหัตถ์ซ้ายของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ชื่อเรียม ใช่แล้ว เรียม
พระองค์
ใช่หรือเปล่า
ช่างสวยจริงๆนะหญิงจ๋า ยามได้สบตาใกล้ตน พระสั่งตามหา ทุกแห่งหน ได้พบหน้ามน ดังหมาย
ไตร่ตรองก่อนนะพระเจ้าค่ะพระองค์
พระปรารถนา ได้มาถนอม ให้เจ้า เป็นจอม ดวงใจ พี่เรียม
ใช่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้เลย
เก่งนี่หว่า
เฮ้ยเป็นธรรมดาพระองค์อย่าลืมทองนะพี่ค่ะ เอาลูกฟัก
ไม่ลืมไม่ลืม
อยากจะบรรยาย เมื่อจะยาก เหมือนน้ำท่วมปากล้นปรี ไม่ปรารถนา จะมาที่นี่ ดังคำเจ้าชี้เอ่ยชัย เพราะเราพันผูก มีลูกผัว แต่ก็ ยังกลัวไม่กล้า บอกแปลความใน อย่างไรเราหนา ได้แต่ก้มหน้า เบื่อหน่าย นางจึงต้องชิง เป็นหญิงชั่ว ขอเพียงลูกผัว ปลอดภัย
พระองค์ลองคิดตรึกตรองก่อนนะพระเจ้าค่ะ มองดูเรือนร่าง อย่างซ่อนเร้น ผมเหมือนมีเส้นบางสิ่ง
คิดเหมือนกัน
มองสาวหน้าซื่อเขาลือว่าสิ่ง เห็นแล้วอยากสิ่งเดินสาย ดูอกแม่พาย หัวไหล่ก็พอง เสมือนเคยต้อง มือชาย
คิดเหมือนเรา
เรียม เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอเดชะ แสดงว่าพระองค์ จะเจรจากับเรียมเหรอพระยะค่ะ
เราขอเจรจากับเรียมหน่อยได้ไหม
ได้ พระยะค่ะได้
เดี๋ยวไปรอทองเดี๋ยวไปรอทอง
เจ้าชื่อเรียมอย่างนั้นเหรอ
หม่อมฉันเองนามว่าเรียมเพคะ
ยามที่เราเจอเจ้าครั้งแรก เจ้าช่างสวยถูกใจข้านัก ข้าสั่งทหารตามหาทุกคนทุกแห่ง จนได้พบเจ้า ฉันถามเจ้าสักนิดเถอะว่า เรียมเจ้ามีลูกมีผัวหรือมีครอบครัวแล้วหรือยัง
อ๋อพระองค์ท่าน ยังไม่มีพระยะค่ะเพราะว่าก้าวหม่อมฉันไปไม่เจอใครเจอเรียมคนเดียวพระยะค่ะ
เป็นความจริงอย่างนั้นใช่ไหม แล้วข้าอยากจะถามอีกสักนิดหนึ่งว่าการมาของเจ้าครั้งนี้ เจ้าเต็มใจใช่ไหม
หม่อมฉันเรียม
เต็มใจพระยะค่ะพอก้าวหม่อมฉันบอกพระองค์ให้ไปรับรีบมาเลยพระยะค่ะพระองค์
แม่ตอบได้เร็ว
ถ้าฉะนั้นแล้ว ข้าก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจอะไรอีกต่อไป เรียมเจ้าเอ๋ย ถ้าฉะนั้นทหารทุกคนฟังคำสั่งเรา
พระยะค่ะ
อีก7 ราตรี เรากษัตริย์สิริชัย จะอภิเษกสมรสกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเลียมคนนี้
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะพระองค์ การครั้งนี้ อย่าหาว่าเกล้ากระหม่อมนั้นขัดพระทัยเลยพระเจ้าค่ะ
ขุนพลแสนดี เจ้ามีอะไรเจรจามาเถิด
ที่พระองค์ได้กล่าวมานั้นอีก7 ราตรี พระองค์ จะอภิเษกสมรส เกล้ากระหม่อมว่าประวิงเวลาก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เพราะเหตุใดกัน เจ้าถึงจะให้เราประวิงเวลา
ก็กระหม่อมคิดว่า มันอาจจะยังไม่ถึงเวลานะพระเจ้าค่ะ
เอ็กพูดกำกวม
ขอเดชะ จะไม่ถึงเวลาได้อย่างไร จะรอให้พระองค์ท่าน ชราก่อนหรือเปล่าพี่ค่ะ
เอาละ ทุกคนจงหยุด และฟังเรา เรื่องนี้ เราเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้น ฟังคำสั่งเรา ขุนพลแสนดี พร้อมด้วยเจ้ามหาเล็กจ้อน
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำสั่ง อีก7 ราตรี ฉันจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเรียม เจ้าสองคน จงไปติดป้ายหมายประกาศ ตามที่เราสั่ง
รับใส่เก้าพระเจ้าค่ะ
และจงจำไว้ว่า ไม่มีไอ้อีตนใด ที่จะขัดใจเรา